สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะมารีวิวถังเหล็กกันดั้มจากเมเจอร์ค่ะ เราสั่งผ่านทางไลน์แมนให้มาส่งที่บ้านค่ะ มาดูในเซตนะคะเราจะได้ถังกันดั้ม ได้น้ำ1แก้วแล้วก็ป๊อปคอร์นซิปล็อก2ถุง ตัวถังจะมีขนาด 24 คูณ 24 คูณ 30 เซนติเมตร ฝาถังเป็นหนังนุ่มๆ สามารถนั่งได้ รับน้ำหนักได้ไม่เกิน 80 กิโลกรัมค่ะ ข้างในถังกันดั้มใหญ่พอสมควรเลย แล้วก็มีตราเมเจอร์อยู่ที่ตรงด้านล่างของถัง นี่จะเป็นลายรอบถังกันดั้มค่ะ เป็นลายเดียวกับแก้วกันดั้มที่เคยซื้อจากเมเจอร์มาเลย นี่ก็จะเป็นถังป๊อปคอร์นกันดั้มที่เคยซื้อจากเมเจอร์มาเหมือนกันนะคะ นี่เราก็จะเปรียบเทียบถังไซส์ปกติกับถังเหล็กกันดั้มค่ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ